สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขหกตัวนะคะ มาครบสองตัวล่างนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณนะคะแอดมินลงให้นะคะเป็นเลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะลงไปให้กับสมาชิกแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าจะมีแบบเลขหกตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะให้เพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เลขหกตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะสถิตินะคะเดินมาแล้วนะคะยี่สิบเจ็ดงวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะหกห้านะคะ เด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะ ออกหกห้านะคะเด่นที่แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะคะ ออกเบิ้ลเก้าเก้านะคะเด่นที่สองสามสี่แปดเก้าศูนย์นะคะออกศูนย์เก้า เด่นที่สามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งนะคะออกสามศูนย์ เด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะออกหนึ่งหก เด่นที่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามนะคะออกหกสอง เด่นที่ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนะคะออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เด่นที่ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนะคะออกหกเจ็ดนะคะ เด่นที่หนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้านะคะออกเก้าหนึ่งนะคะ เด่นที่หกเจ็ดแปดสองสามสี่นะคะออกสี่หก เด่นที่ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนะคะออกเบิ้ลหกหก เด่นที่แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะคะออกเบิ้ลสี่สี่ เด่นที่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามนะคะออกหกสาม เด่นที่สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสี่นะคะออกที่ ศูนย์หนึ่งสองนะคะออกที่หนึ่งสี่ เด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะออกเก้าหนึ่ง เด่นที่แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะคะออกที่แปดห้า เด่นที่เจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้านะคะ ออกที่แปดเก้า เด่นที่ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนะคะออกที่ หกหนึ่ง เด่นที่สามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งนะคะออกมาที่ศูนย์เก้า เด่นสองสามสี่แปดเก้าศูนย์นะคะออกที่สี่สาม เด่นเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะออกที่เจ็ดเก้า เด่นเจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้านะคะออกมาที่เจ็ดแปดเด่นที่แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหกนะคะ ออกมาที่เก้าศูนย์เด่นหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้านะคะออกมาที่เจ็ดเก้าเด่นศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนะคะออกมาที่ หนึ่งเจ็ด เด่นศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนะคะออกที่หกศูนย์ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สองสามสี่แปดเก้าศูนย์นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่สี่สองนะคะสถิตินะคะถือว่าเดินยาวมากเลยนะคะยี่สิบเจ็ดงวดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะไปดูสูตรกันนะคะ สูตรเราใช้นะคะหลักแสนห้าครั้ง สิบบน ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดนะคะเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้านะคะห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เราจะได้นะคะเลขหกตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะในงวดนี้นะคะเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ เก้าศูนย์หนึ่งนะคะห้าหกเจ็ดนะคะลุ้นนะคะมาครบนะคะสองตัวล่างนะคะ ในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดไปจับคู่ชุดให้ด้านหลังนะคะ พอเราจับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ดนะคะถ้าไม่รวมเบิ้ลเนี่ยจะได้ทั้งหมดสิบห้าคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลมานะคะ เก้าเก้า ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ หกหก หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดนะคะถ้ารวมเบิ้ลเนี่ยจะได้ทั้งหมดนะคะยี่สิบเอ็ดคู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเอาไป หาตัวเด่นนะคะจากเลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะที่แอดลงไปให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีตัวไหนนะคะที่ ตรงกันไหมนะคะ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดในนี้นะคะไม่มีสี่นะคะสี่เก้าห้าเก้านะคะ ห้าเก้าเก้าห้านะคะห้าเจ็ด ห้าหก หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้า นี่คือตัวเลขนะคะที่ ตรงกันนะคะที่ยังไม่รวมกับเบิ้ลนะคะมีห้าเก้านะคะห้าเจ็ดห้าหกหกเจ็ดหกเก้านะคะแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ หกคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูเบิ้ลนะคะสี่สี่ห้าห้านะคะ ก็จะมีนะคะที่คู่ชุดนะคะห้าห้านะคะ หกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า อันนี้นะคะเบิ้ลนะคะก็จะมีห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะคะที่ อ่า ได้ชุดเดียวกันนะคะก็จะกลายเป็นเด่นนะคะส่วนตัวนะคะที่อ่าไม่ได้ชนกันนะคะที่แอดมองว่านะคะมีโอกาสที่จะมาได้ในงวดนี้นะคะ ก็คือเก้าหนึ่งนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่แอดชอบส่วนตัวในงวดนี้ด้วยนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะ ชอบตัวไหนนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะสำหรับสองตัวล่างนะคะ อ่า เดี๋ยวจะมีนะคะเป็นเลขเจ็ดตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะแต่ว่าแอดจะทำเป็นอ่า สูตรหวยนะคะพิชิตเงินล้านนะคะเป็นแบบอ่าเจ็ดตัวมาครบสองตัวล่างนะเทียบชนนะคะหลายๆสูตรออกมาเป็นแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนๆนะคะอันนั้นน่ะจะได้ตัวเลขน้อยชุดนะคะแต่ว่าเน้นวัดดวงนะคะแต่ว่าอัตราการเสี่ยงเนี่ยมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเอามาเทียบชนจากอ่าหลายๆสูตรเทียบชนกันนะคะก็เหลือตัวเลขที่น้อยชุดอ่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนในชุดนี้นะคะห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะหกตัวมาครบสองตัวล่างนะคะ เพื่อนๆนะคะชอบสองตัวล่างตัวไหนนะคะก็ลองเลือกนะคะวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงนะคะด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ